ความหมายของคำว่า 부탁해요 จริงๆคำนี้ก็มีความหมายหลากหลายเหมือนกันนะคะ จะแปลว่า ขอร้อง รบกวน แล้วก็ขอฝากด้วย เวลาที่เราให้เขาทำอะไรให้นะคะทำงานให้หรือว่าฝากให้เขาทำอะไรให้เสร็จแล้ว เราก็จบด้วยคำว่า 부탁해요 แบบนี้นะคะ จะแปลว่า ขอฝากด้วยนะคะ ขอรบกวนด้วยนะคะ หรืออย่างเช่น เราบอกว่าฝากน้องด้วยนะ อ่า 동생을 부탁해요 동생 แปลว่าน้องนะคะ 부탁해요 ตัวนี้จะแปลว่า ขอฝากด้วยนะคะ อ่า ก็จะแปลว่าขอฝากน้องด้วยนะคะ 동생을 부탁해요 ขอฝากน้องด้วยค่ะ 친구를 부탁해요 อันนี้จะแปลว่า 친구 แปลว่าเพื่อนนะคะ ก็จะแปลว่าขอฝากเพื่อนด้วยนะคะ 친구를 부탁해요 ขอฝากเพื่อนด้วยค่ะ ส่วนคำว่า 부탁 하나 해도 될까요 อ่ะ 부탁 하나 해도 될까요 ตรงนี้นะคะ จะเป็นการบอกว่า ขอรบกวนสักเรื่องได้ไหมคะ 부탁 하나 ก็คือสักเรื่องหนึ่งเรื่องนะคะ ก็될까요 แปลว่าได้ไหมคะ กรณีนี้อย่างเช่นเราจะบอกว่าเขาพูดเราจะพูดบอกเขาก่อนก่อนที่เราจะขอร้อง หรือว่ารบกวนให้เขาทำอะไรให้ให้สักเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกเขาไปก่อนแล้วค่อยบอกทีหลังว่าให้ทำอะไรให้ 부탁 하나 해도 될까요 ขอรบกวนสักเรื่องได้ไหมคะ ส่วนคำว่า 부탁할게요 부탁할게요 ตรงนี้นะคะ จะเป็นการขอร้องเขาเลย จะไม่ถามนะคะ ก็คือขอฝากด้วยนะ ขอรบกวนด้วยนะคะ 부탁할게요 หรือถ้าเราต้องการถามเขาว่าฉันจะฝากให้ทำให้ได้ไหม รบกวนได้ไหม อ่า ก็ 부탁해도 될까요 부탁해도 될까요 อ่า ก็จะแปลว่ารบกวนได้ไหมคะ ขอฝากได้ไหมคะ ส่วนคำว่า 부탁드립니다 อ่า 부탁드립니다 ตรงนี้นะคะ จะเป็นคำสุภาพสุดนะคะ ก็คือ 부탁해요 นั่นแหละเป็นคำสุภาพนะคะ ก็แปลว่า รบกวนด้วยนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ 부탁드립니다 หรือในการขอร้องเขาก็ได้นะคะ ก็ใช้คำนี้นะคะ บอกว่าขอร้องนะ ก็ 부탁해요 หรือ 부탁드립니다 ได้เลยนะคะ ส่วนเวลาไปทำงานที่ใหม่นะคะ แล้วเราต้องไปสวัสดีไปทักทายกับหัวหน้าหรือว่าเฒ่าแก่ หรือว่าคนที่ทำงานที่ใหม่นะคะ ก็ให้พูดว่า 잘 부탁드립니다 잘 부탁드립니다 อ่ะก็คือแปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หรือถ้าจะพูดให้ยาวอีกก็ 앞으로 잘 부탁드립니다 앞으로 잘 부탁드립니다 อ่ะตัวนี้จะแปลว่า 앞으로 ก็คือวันข้างหน้านะคะ ก็คือ 부탁드립니다 ก็แปลว่า 잘 부탁드립니다 ก็แปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย ตรงนี้ก็แปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะภายภาคหน้า อ่ะในการไปทำงานที่ใหม่นะคะ ถ้าเราไปต้องไปเอ่อเนี่ยทักทายเขาไปสวัสดีเขาก็ใช้สองประโยคนี้นะคะ 앞으로 잘 부탁드립니다 หรือ 잘 부탁드립니다 เฉยๆก็ได้นะคะ เป็นการฝากเนื้อฝากตัวค่ะ อ่ะสรุปนะคะคำว่า 부탁해요 ถ้าเป็น 해요 จะเป็นคำพูดที่เอ่อทั่วไป ถ้าเป็นคำสุภาพสุดเลยนะคะ ก็จะเป็น 부탁드립니다 อ่ะความหมายเดียวกันนะคะก็คือใช้ได้ในการ ขอร้อง ขอรบกวน แล้วก็ในการฝากให้เขาทำอะไรให้นะคะ 부탁해요 부탁드립니다.